สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสร้างปุ่ม Facebook Login แบบง่ายๆกันครับ ซึ่งปุ่มนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการทำเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกคือให้ไปที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับคลิกปลั๊กอินครับ คลิกเพิ่มปลั๊กอินใหม่ ปลั๊กอินที่เราจะมาใช้ในการสร้างปุ่ม Facebook Login ตัวนี้มีชื่อว่า Nextend Facebook ครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามเลยนะครับ Nextend Facebook จากนั้นคลิก Enter ครับ ก็จะปรากฏปลั๊กอินที่เราต้องการขึ้นมานะครับ ให้คลิกติดตั้งตอนนี้ รอการติดตั้งสักครู่นะครับ หลังติดตั้งปลั๊กอินเสร็จแล้วก็คลิก Activate Plugin ครับ เมื่อติดตั้งปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการ Setting ค่าที่จำเป็นสำหรับการใช้งานปลั๊กอินนะครับ ให้คลิกไปที่ Setting พอเข้าสู่หน้า Setting นะครับ มันก็จะมีสิ่งที่ปลั๊กอินนี้ต้องการนะครับ เพื่อให้สามารถ Connect เชื่อมกับ Facebook ได้ สิ่งที่ต้องการอันแรกก็คือ Facebook App ไอ ดี กับ Facebook App Secret นะครับ วิธีการสร้าง Facebook App ไอ ดี นะครับ ให้มาที่ด้านบนตรงนี้นะครับ คลิก Create a Facebook App ระบบก็จะพาเราเข้าไปสู่หน้า Facebook for Developer นะครับ จากนั้นให้เราคลิก Add a new app เราก็มาดูว่าเราจะมา new app อันนี้ที่ไหนนะครับ เราก็คือจะสร้างแอป ไอ ดี ที่เว็บไซต์ก็คลิกเว็บไซต์ จากนั้นให้เราตั้งชื่อแอป ไอ ดี ของเราครับ ว่าจะใช้ชื่อว่าอะไร ผมขอตั้งเป็นชื่อว่า test หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ให้คลิก create new create new Facebook App ไอ ดี จากนั้นก็ให้ใส่ contact อีเมลที่ติดต่อของเรานะครับ เลือกหมวดหมู่เว็บไซต์ของเราว่าเราเป็นเว็บไซต์ประเภทไหน สมมุติผมเลือกเป็น Business แล้วกันครับ จากนั้นให้คลิก Create App ไอ ดี ก็จะมาสู่ ก็จะเข้าสู่หน้า Security Check นะครับ เราก็อ่านดูนะครับว่าเขาต้องการให้เราเลือกรูปภาพอะไร อันนี้บอกว่าให้เลือกรูปภาพน้ำตกทั้งหมดนะครับ เราก็คลิกครับ น้ำตก เลือกเสร็จแล้วก็คลิก Submit ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูด้านล่างนะครับ ระบบก็จะบอกว่าให้ใส่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ให้เราไปเอาเว็บไซต์ที่เราต้องการสร้างปุ่ม Facebook Connect มาใส่นะครับ ก็คือเว็บไซต์นี้นี่เองนะครับ ก็เอา ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรามาใส่ครับ จากนั้นให้คลิก Next ครับ รอสักครู่นะครับ อ่าจนมีคำว่า finish ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อมีคำว่า finish แล้ว ให้ไปที่ด้านบนนะครับ คลิกตรงคำว่า My App ก็จะปรากฏนะครับ แอป ไอ ดี ใหม่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้เลยครับ คลิกที่แอป ไอ ดี ใหม่นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดของแอป ไอ ดี เราก็จะได้แอป ไอ ดี แล้วก็แอป ไอ ดี Secret มานะครับ จากนั้นให้เรามา setting ค่าบางอย่างนะครับ ให้เราให้เพื่อนๆนะครับ คลิกไปที่แอป Review Make Test นะครับ Public ให้คลิกเป็น Yes นะครับ คลิก Confirm จากนั้นให้กลับไปสู่หน้าแดชบอร์ดครับ Copy App ไอ ดี ของเรามาทั้งหมดครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่หน้าปลั๊กอินของเรา แล้วก็ Copy Facebook App Secret มาด้วยครับ ตรงนี้ยังมองไม่เห็นใช่ไหมครับ ให้คลิกโชว์ครับ ถ้าเขาถามรหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านนะครับ จากนั้นก็ให้ Copy App Secret ไปครับ มาใส่ที่หน้าปลั๊กอินครับ ใส่เสร็จแล้วให้คลิก Save Change ครับถือว่าเราทำการเชื่อมต่อกับ Facebook เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างปุ่ม Facebook Login ครับ จะเห็นว่าปลั๊กอินตัวนี้จะมีโค้ดนะครับ ที่ชื่อว่า Login Button นะครับ เป็นโค้ดช่วยสร้างปุ่มให้เรานะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็คลิกโค้ดนี้ครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการครับ ว่าเราอยากจะเอาโค้ดนี้ไปวางไว้ที่หน้าไหนนะครับ ผมก็จะเอาไปวางไว้ที่หน้า My Account นะครับ ลองทำตามดูนะครับ นะครับ ผมจะเอาโค้ด <coughs> สร้างปุ่มเนี่ยไปวางไว้ที่หน้า WooCommerce My Account นะครับ ในขั้นตอนวางเราต้องมาวางที่ตรงคำว่าตัวอักษรนะครับ ที่เป็น text นะครับ นะครับ ให้วางด้านบนไปเลยครับ นะครับ คลิกอัปเดตครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าหน้า My Account ของเราเนี่ยมีปุ่ม Facebook ขึ้นขึ้นมาหรือยัง นะครับเราก็จะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ มีปุ่ม Facebook Login ขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> แต่เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ปุ่มนี้ยังคลิกไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีลิงก์นะครับ เป็นเพียงแค่ button เปล่าๆนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราต้องเอาลิงก์มาใส่นะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าปลั๊กอินของเราครับ คลิกปลั๊กอินครับ ไปที่ Nextend facebook connect plugin ครับ คลิก Setting นะครับ ให้เราคลิกดูตรงนี้นะครับ Simple Link นะครับ ให้เพื่อนๆ Copy Link อันนี้มาทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เอากลับไปใส่ที่หน้า My Account ของเรานะครับนะครับ ใส่ตรงไหนให้สังเกตนะครับ ให้มาแทนที่ตรงคำว่า connect with เนี่ยครับ ให้ลบอันเก่านะครับ แล้วก็วางโค้ดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ คลิกอัปเดตครับจากนั้นก็ลองมาดูครับว่าเป็นลิงก์หรือยังอ่าตอนนี้ปุ่ม Login Facebook ของเราเป็นลิงก์แล้วนะครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าสีมันไม่สวย เพราะว่าลิงก์มันก็จะเปลี่ยนไปตามค่าที่ธีมตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนสีลิงก์สักหน่อยให้กลายเป็นสีขาวดีกว่าครับ ก็กลับไปสู่หน้าแก้ไขลิงก์นะครับ ลองดูนะครับ สีขาว แล้วก็จะเอามาวางไว้นะครับ วิธีการวางนะครับ ให้เรามาวางตรงจุดนี้นะครับ ก่อนคำว่า click here to log in เนี่ยครับ ให้เราไปเอาโค้ดสีขาวนะครับ ก็คือ สไตล์ฟันหนูนะครับ color แล้วก็สีขาวนะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ copy นะครับ เอามาวางไว้ หลัง หลังตัว A เนี่ยครับ นี่ครับ ผมรู้มัน A คืออะไรครับ นี่ฮะ Ctrl V ไปครับ อืม คลิกอัปเดตครับ ครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโค้ดนะครับ แต่รู้ว่ามันต้องวางไว้หลังเนี่ยฮะ ตัว A เนี่ยครับ อ่า พอเราอัปเดตแล้ว ลองมาดูนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง อ่า จะเห็นไหมครับ เป็นลิงก์ แล้วก็มีสีขาวสวยงามนะครับ ถ้าเราลองคลิกเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะพาเราเชื่อมต่อไปสู่ Facebook อัตโนมัติเลย เห็นไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ ให้เราออกจากระบบครับ เห็นไหมครับ Facebook Connect ยังมาช่วยให้เราเข้าสู่ระบบหลังบ้านได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อาจจะคลิกตรงนี้แทนที่จะต้องกรอกข้อมูลแอดมินหรือว่ารหัสต่างๆนะครับอ่ะเข้าไปดูหน้าจริงๆ หน้าใช้งานจริงๆดีกว่านะครับ ลองมาดูหน้าล็อกอินของเรานะครับนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถใช้วิธีการคลิก Login แทนนะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบสมาชิกเว็บได้อย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้ผมก็กลายมาเป็นสมาชิกเว็บไซต์นี้ไปแล้วโดยอัตโนมัติครับ วิธีการสร้าง Facebook Login ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไว้เจอกันในบทต่อไปครับผม